보겠습니다.
โปเกสมิดา
이스페란사인데요. 이스페란사.
โอ้เอสปาลันกา
아, 근데 고지대를 먹었을 때는
ไอ้เหี้ย เอสปาลันกาเล่น comp อะไรได้บ้างแชท
스트리트는 좀 우회로가 많으니까 좀 그냥 고지대만 먹었을 때 그 딜로 한번 찍어 눌러보겠다 이거였는데
เอสปาลันกาเล่นแอดได้ไหมอ๋อเล่นแอดไม่ได้เอสปาลันกา
한 번 흐름 뺏기면 그냥 네.
เอสปาลันกาเล่นวิ
훅 갑니다. 그렇죠.
ดีโอไม่ได้เล่นได้แค่โซเจน
그러니까 그런 위험성 때문에 뉴퀸 스트리트 이런 걸 좀 말씀을 해주신 건데.
ไอ้เหี้ยมันมันได้แค่นั้นเลยว่ะ
하지만 평이한 맵보다
แชทมันมันได้แค่นั้นเลยว่ะ
아. <laughs>
<coughs> อยากแจกหมัด
남자들이에요.
약간 이스페란사 그런 거 있잖아요.
บ้างได้ไหมอยากโดนมึงมาดิบัตเกิลวันไหนบัตเกิลวันที่ห้าครับผมบัตเกิลวันที่
마인 계속 말씀해 주셨지만 성벽 위 한번 먹은 다음에 아나브리가 시계로 그 위에서
ห้า <coughs> นี่ กับใจเธอได้ไหมได้ดิน้อง ไอสเปคนาลีไม่มี
진짜 그 해체 수류탄만 계속 여러 번 던져서 힐 밴만 맞춰도
น้อง ไอ้เหี้ยกูนึกว่าคนเกาหลี ไอ้เหี้ยเกาหลีมาแต่ ไกลไอ้สัตว์
거기서 그렇게만 해도 되게 안정적으로 들어가니까.
맞습니다, 맞습니다. 정해진 딱 그
เฮีย
위치가 다 있잖아요.
ทำไมแอร์ไม่ได้
맞아요.
พี่มันโดนจับง่ายไปหน่อย
그럼 이렇게 봐야 되겠네요. 작전명 언덕탱크.
ด่านนี้เรียกความรู้สึกได้ใช้ด่านนี้เล่นความรู้สึกได้
또 이게 문제가 다이브를 좋아하는 팀들은 이 맵을 잘 모르고 다이브로 그래서 아나브리를 풀어나가지만
ไอโซฮาน จะรอดไปเจอโอ ทูไหมให้มันจบแค่ ตรงนี้ ถ้าแม่งห้า map สามคู่แล้วก็กู แตก
문제는 사실
เดี๋ยวนี้ท็อปในแข่งมีคนเล่นปะครับ
다이브를 주력으로 썼던 팀은 아니에요, 이소환이.
ไม่ไม่ค่อยมีแล้ว ว่ะน้องมันมันกากไปหน่อยตอนนี้
예.
ตัว ละครมันกากกากเลย
그럼 아, 어, 근데 소전 에코로 그냥 각 벌리기 가나요?
<coughs> กูชิงยังบาสยังเพื่อนแม่งเหมือนคู่
약간 저는 상대편의 맞춤으로 들고 가는 거거든요.
ชิงทุกรอบเอาจริงๆเหมือนคู่ชิงทุกรอบอ่ะมาดูกัน
저렇게 들고 가려면.
스트리트보다 조금 저알지 형태의 거점이 있다 보니까 이 부분에서 좀 벌려서 재미 보겠다 이건데
อ่ะต้องเจิ้นต้องเจิ้นถูกแล้ว ต้องเจิ้น เฮ้ยแล้วเฮียโป๊กเกอร์เฟส เหลี่ยมเหรอ อ๋อมันเหลี่ยมปะวะมึงว่ามันจะเล่นสิบปะ
문제는 오늘 이소환 팀이 각 벌리는 게 좀 깔끔하게 안 됐어요. 펠리칸 선수가
พี่หมอเรียกไหมวะเอาพี่หมอเรียกไหมวะเออเรียกแล้ว
사이드를 먹어도 포커페이스 대처가 좀 빨라서요.
ก็ตอขอไม่ไม่เฮียไม่ตอบตอขอ
고.
โอเคเล่นเล่น comp แก้ แล้วแชทตอนนี้คือ
아나가 일단 들어가 있고요.
ไอโซฮานตัดสินใจเล่น
다이브를 하면 에스팔라부터
comp แก้
네. 네, 다이브를 할 거면.
เอ้ยมึงตัดสินใจเรื่อง comp แก้แล้วเหรอโซฮาน
선수는요, 심해를 넣었어요. 그러니까 메이를 넣어서 이제 만, 아예 그냥 막는 것보다는
อันยองพี่บาสสวัสดีครับ น้อง โอ้แม่งเล่น comp แก้สัตว์อย่างนี้ก็มีภาพอะดิ
빠르게 들어가겠다. 왜냐면 탱크를 뚫으려면요, 심해를 그냥 위에 떨구면 되거든요.
อย่างนี้ก็มีภาพเกมห้าดิ
그렇죠. 네.
어.
위에, 그러니까 머리 위에 그 탱크가 못 때리게 하는 게 제일 좋거든요.
음.
อย่างนี้มีภาพเกมห้าแน่ๆดิอุ้ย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 จะเข้าหัวเอา
자, 네, 소전 에코 쪽에서 변수를 못 만들고.
อันอย่าทำเยอะอันนี่ไงสวยอัน
피날레?
어,
ไอ้โทษทีลืมตัวลืมตัว
네.
네.
ไอ้สัตว์ไม่เอาห้า map
안 쓰는 봅니다. 왜냐하면 결국
บาสดูกี่ เกมแล้วเหรอตอนนี้ก็เนี่ยสามเกมเนี่ย
지금 뭐 워낙에 포커페이스 본대가 단단합니다. 그냥 방벽 올리고
ไอ้อะโห โดน เอ ดี เอสสามตัวเกือบสามนาที
바티스 루시우만 갈 이소도 살려야죠. 문제는 이소환은
มันเป็นกฎใหม่ของทวิตนะครับ น้องพี่เพิ่งได้มันเลย
딜러가 잡히게 되면요. 예. 그 날개 한쪽이 무너지면서 칼리오스 선수도 들어가서 변수 못 내고 그냥 시간 끄는 거죠.
มันจะขึ้นใน หนึ่งชั่วโมงกี่ตัวก็ว่า กันไปเนอะไหม เออพี่เพิ่งได้มามันไม่ได้
그냥.
ได้แบบนี้ทุกเดือนก็ให้ให้พี่หน่อยแล้วกัน
자, 결국 칼리오스 선수와 펠리칸 선수가 게릴라성 플레이를 통해서 혼란을 주고 있는데
อ่าดีครับผมสวัสดีสวัสดีบอลซางครับสวัสดีครับ
혼란이 오히려 좀 먹히지 않고 있습니다. 어, 걸렸어요, 머리.
그렇죠. 자, 이렇게 빠르게 무너지게 되면 아나브리에게서 뭔가 변수를 기다리기 좀 어렵습니다. 상대가 상대편으로 들어오는 게 아니라면
เฮียเพอร์ลิ แคนแล้วไม่มีไม่มีพื้นที่เล่นแล้วตอนนี้โอ้โหแล้วม่วงมาจวดจวดช็อตนี้ม่วงมาจวดจวด
계속 물러나면서 어,
근데
แต่ไม่กล้าเล่นต่อไอ้เฮีย
네, 킬로 이어지기 어려운 각이었죠. 네.
네.
ไม่กล้าเล่นต่อมันไม่กล้าเล่นต่อไอ้
근데 이게 지금 아나가 성병을 뺏겨서 힐밴각도 안 나오는데
เฮียแล้วดูมเข้ามาแล้วดูบอกว่ากูแบกเองเพื่อน บั้ม
맞아요.
ปล่อยโอ้
떨어지고
오, 잡았네요.
โหคาริอุส
좋은 킬이죠.
แล้วจะเก่งอะไรกันแบบนี้ล่ะจะเก่งอะไรกันแบบนี้
칼리오.
네, 거기다 강렬한 선수 힐 밴
ไอ้เฮียมันแพ้ไม่ได้แล้วไงกูเข้าใจแหละเอาเป็นว่ากูเข้าใจ
네. 나노 막았어요.
잘하는데요? 네.
เออนาโนมา save ถ้าไม่นาโนเรามึง แตกแน่นะแก
어, 네, 돌덩이 때문에 약간 좀 막혔고.
โอ้โหถ้าไม่นาโนมึง
포커페이스. 오, 아우 너무 잘한다 그 어, 어 수비를 잘해?
แตกแน่ๆจริงๆ ไอ้เฮียแล้วดูม
인정. <laughs>
ดูมแม่งเอา ulti ยับหมาแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวมันมี ulti อีกรอบนึง
뭘 할 수 있는데. 네, 잘하는구나.
รอนบาร์พี่หมอไม่ตอบ เอ้าแล้วมังงอนบาร์อะไรหมอไม่ตอบ
근데 너무 힘들어요, 그래도 네.
혼자 들어오면 나는 그냥 받아치기만 되는데.
ไอ้เหี้ยเออมึงก็บอกให้เขากด sub สิกูเห็นโฆษณาไอโฟนมาสามรอบแล้ว
둠피 지금 운영이 계속 로켓펀치로 밀어내면서 합류만 하면서 홀딩하고 딜러들 팔 깔아주는 운영인데
เออกด sub สิเพื่อน แล้วยกมาเปเป้ยกได้กี่ตัว
둠피의 그
어?
เปเป้ยกเพอร์ลิแคนเก็บไปสองอาเก็บไปอีกหนึ่งเพอร์ลิแคน
비트가 캔슬 났어요 지금.
โอ้โหขอร้องเพื่อน
펠리칸 오늘 뭐예요?
สามคู่สองคู่สิบ map แน่ๆแบบนี้ โอ้
어.
โหเต็ม
아니 펠리칸.
그리고 이거
เต็มกราฟ มา
흐름을 회복을 온전히 다 했어요.
ไอ้เหี้ยกูทำใจไปละ
이렇게 되면은
สิบห้า map วันนี้
못 씁니다 이제.
네.
กูทำใจเลย
자
สิบห้า map มีให้เห็น
펠리칸이 자, 그냥 티피로 좀 빠르게 들어가겠다
เออ ไอ้เหี้ยสรุปรอบชิงโบเจ็ตเหรอวะ
선택인데 그래서 지금 양각 벌리는 구도에 계속 막고 있고 둠피 들어오는 거 호킹하려고 했는데도 그게 지금 안 풀렸기 때문에
รอบชิงโบเจ็ตเหรอเพื่อน ใช่ไหม
네.
รอบรอบชิงโบเจ็ตใช่ไหม
결국 줄 건 줘 해버렸고요.
มึงก็สิบห้าพวกกูก็ดูสิบ ห้าโอเคงั้นมึงอยู่กับกูยาวๆโอเคปะ
이게 이렇게 되면 저 성벽이 너무
그래서 성벽 위에 올라간 아까는
บักกี้กำกึกด้วยเออบักกี้ กำกึกเพียงก่อน
이게 너무 좀 까다롭죠.
네.
너무나도. 네.
ไอ้ยอย่าบิด
그래서 저기를
ไม่ไม่บิดไม่บิดไม่บิดไม่มีบิดอยู่ แล้ว
무너뜨리려면 여러 가지 이제 단계들을 밟아야 되는데
โอเคปะวันนี้กูสู้ตายเลย โอ้
아.
그런데 그 전에 펠리칸이 자꾸 킬을 내주고 있고요.
โหเพอร์ลีแคน โอ้โห
이거 반대편에 있는 이 층 저 지금 칼리오스 앞에 세팅하고 있는 거 저
เฮีย
어글로 가거든요.
ขออนุญาตไปหาข้าวมื้อเย็นมารอ เลยแล้วกัน
이거 정말 high risk high return 중에서
เออ ไอ้เหี้ยมันดูไอ้เพอร์ลีแคนเด้
맞습니다.
네.
มันเอาไม่หยุดเลยมันจะไปออฟไลน์
초반에 불리한 각 내줬을 때도 칼리오스 선수가 그냥 밀쳐내면서
มารับจบป้า สิบห้าเกมหนึ่งตึงจบนี่คือเป็นนักพากย์ได้เลยเออกูรับจบเอง
설마?
자, 여기 양쪽에 다 먹었어요.
เฮ้ย
이거 밀어내.
แชทใครก็ได้ไปดูรอบชิงให้หน่อยดิโบยเฮียอะไรวะ
설마?
네.
네, 일단 들어가지
ตอน
여기에 못
않고요.
นี้กูมองไปถึงรอบชิงแล้ว
먹으면 여기밖에 딜각이 안 나오기 때문에 그러면 심해로 지르는 거밖에 없거든요.
แม่งเต็มกัน แน่ๆละ แล้วไอ้เฮียคาริอุสเปิดตีมาก่อนทำ space ให้เพื่อนแล้วตึมลงมา
화면의 경 여기에 떨어집니다.
เจ็บมากเพอร์ลิแคนเก็บไปต่อ
와, 이제 연계 플레이 예술입니다.
เพอร์ลิแคน
불사 밖으로 네, 날려버리죠.
예.
โบกาโบโบเออ
와.
โบโบเฮีย
피해가 어떻게 보면 바티 상대로 그나마 좀 변수를 볼 수 있는 픽인 게 밀칠 수 있어서.
พอแล้วเพอร์ลิแคนลูก แม่งไม่พอแน่ๆล่ะแม่งแม่งไม่พอแล้ว
네.
근데 어?
เปิดแรลลี่โถมเลยโอ้โหแล้วเก่งด้วยไงแบบเนี้ย
피피고 아예 그냥 어 퍼포먼스 무시하고 푸시 너무 잘 가는데요?
แบบเนี้ยเก่งด้วยไงโอ้โห
이소환. 어. 어 근데 여기까지만 밀었으면 사실
เฮียเพอร์ ลิแคนทำทุกอย่างเลย
근데 이거는 이미 팔 분 능선을 넘은 정도의
네 어느 정도 승기를 좀 잡았죠.
네.
โอ้ทำเยอะไปทำเยอะไปแล้วโห
아, 아무리 POKER FACE 조합이 한번 자리 잡고 기세 살렸을 때 이소환이 딜량 못 잡으면서 쭉쭉 밀릴 가능성이 있다고 하더라도
สัตว์เพอร์ลิแคนตอนนี้ on fire เฮีย แล้วไอโซฮานกำลังจะมีสอง ulti ส่วนโป๊กเกอร์ เฟสกำลังจะมีสามกำลังจะมีสี่จะ
네.
여기까지 밀었으면 후 중간 그 뒤쪽에서 그냥 버티다가
ไอโซฮาน ต้อง ไอโซฮานต้องทำก็ได้ เขาใช้ ulti ให้ได้เยอะที่สุดนะจ่ายนาโนแล้วเขาจ่ายสักสี่
로드만 안 준다라는 운영이 가능하기 때문에요.
ulti เงี้ ยแล้วออกมา
그쵸.
그러니까 그냥 하이 리턴이 아니고 지금 하이 리턴을 바꿨어요.
ไอ้ โป๊กเกอร์เนี่ยเออเนี่ยจ่ายนาโนแล้วเขาจ่าย ulti สักอันหนึ่ง
여기는 어려운 어,
อ่าแล้วไม่จ่ายมึงแตกไอ้เฮียเบอร์ริแคนเอาอีกแล้ว
아니 잠깐만요.
아니
근데
เออเบอร์ริแคนเอาอีกแล้ว
아니 뭐야 이게 칼리오스가 일단 둠피를 너무 잘하고요.
ตอนนี้คือกำไรของตอนนี้คือกำไรของโป๊กเกอร์นะยิ่งไล่เขาไปได้ไกลแค่ไหน
안 터지고 있는 게 사실 진짜 대단하고 그리고 펠리칸이 호응이 너무 잘해요 지금.
ยิ่งได้เปรียบ แล้วก็ เขาต้องใช้ ulti ออกมาด้วย
아, 그냥 펠리칸 그 자체거든요. 입에다 계속 상대편 하나씩 수집하고 있어요 지금.
ไอ้อะไอ้โค้ชตัวแม่งเก่งจัดไม่ไอ้เฮียเบอร์ริแคนมันเล่นเก่ง
네, 맞아요, 맞아요. 맞아요. 킬 다 쓸어담고 있죠. 네. 지금 이반이 블록합니다.
คือเนี่ย ต้อง force ให้เขาใช้
물론 여기서
ulti เนี่ยโอ้โหเพอร์ริแคน
궁에 와,
oh my god this guy bro
펠리칸! 자, 그래도 자리 잡아주면 그 비트도 있는 상황이고 너무 좁아서 이젠 이소환이 좀 어려운 구도긴 해요.
ใครก็ได้หยุดมันทีว่ะ
그러니까 여기까지 밀어 넣을 수 있어요. 근데 이제는 본인들이 poking하는 구도에서 앞으로 들어가야 되는 형태라
<coughs> คู่ ชิงโบห้าโอเคสิบ ห้า map
끝까지 가.
โอ้เพอร์ริแคนมาอีกแล้ว
자, 일단 비트는 올라갔습니다.
근데 이건 맞긴 하는데
예.
막, 막긴 막아요.
โอ้โห
네.
와.
โอ้อ่านก็มามากันทุกคนเลยทีนี้
막긴 막아요? 네, 막긴 막을 것 같.
마, 막긴 막아요?
어?
어.
아니,
เนี่ย
중력 풍갱 안 쓴.
안 써. 와, 이거 살려요?
설마
โกงไปโอ้โหละอ่านอ่านเอาหมดเลยโอ้โห
끝까지 갈 거 같은데요 지금?
이쯤 되면 와.
위도우 킬 안 나면 들어가죠. 위도우
예.
อ่าน
킬 안 나면 안 났어요.
อ่าน
들어갑니다 이거.
아, 위도우의 마, 위도우의 마음을 그 누구보다 잘하는 남자가 또 안사입니까?
โอ้ ยวิโดมาแตะ วิโดมาแตะโลซาเบ้ามาแตะ
어, 터치 됐어요. 자, 힐 케어 받고 있어요.
근데 이거
Moving moving
เจ็บหมด
moving.
터치 급한 상황이라 이건 들어가요.
เจ็บหมด เจ็บหมดสองตัว
들어가요, 들어가요.
어, 일단
아, 근데 결팀 둘이가
โอ้
아.
아, 예.
와,
ห้าแมปครับผม
끝났죠?
มีให้เห็น
끝났죠? 이 대 이
와.
มัวแผนบีโกงป้าให้โค้ชลงมาเล่นแล้วโค้ชไต่บ่อยๆจะได้มีเวลาคุยแผนทุกราวโกงจัดเดี๋ยว
동점 이소환 네 번째 세트를 잡습니다.
이거는
วะ
그 솔직하게 말씀드리면요.
คิดมันไปแดกอะไรกันมาคนละภาพกับเกมตะกี้เลยสัตว์
이론으로는 원래 끝까지 못 밀어요, 이소환으로.
이, 그러니까 이론상으로는.
예, 이,
그렇죠, 그렇죠.
네.
그리고 마지막에도 좀 아슬아슬했어요.
ไอ้เหี้ยคนละภาพเลยเหี้ย
예.
사실 시그마 버티고 있던 뒤쪽에 프리드라는 위도우가 나온 상황에
เบอร์ริเคน
네.
본대에 방벽이 없잖아요.
ไอ้เหี้ยเบอร์ริเคนมันจัด ให้เลย
근데 그걸 그냥 뭐 딜러들 그냥 차력 채워서 딱딱 하니까 들어가네요.
โกงยิบหาย
예.
네.
แม่งเล่นโคตรโกง
펠리칸, 펠리칸.
펠리칸이 미래를 바꿨어요.
아, 아
예.
입을 쫙 벌린 상태에서 다 쓸어 담습니다.
전장을 삼켰어요, 전장을.
네, 맞아요.
โกงไปวะไอ้เหี้ยมันไม่อยาก
예.
แพ้มากๆจริง
이스페란자 진짜 펠리칸 그 자체였습니다.
와, 근데 일단 그 그때가 보이거든요.
เนี่ยแต่ถ้ามีแข่งแบบเนี้ย แชทถ้ามีแข่งแบบนี้เรื่อยๆนะแล้วแบบว่าฐานคนดูเราเยอะขึ้นนะไม่ไม่นับแค่ช่องกูนะ
애틀랜타 레인즈의 펠리칸이 보였거든요. 사실 그때 예.
นับช่องพี่พุทธอะ
그때 에코로 신랑을 먹은 선수라서.
แล้วถ้าสมมุติเขาเห็นโซนซีว่ามีฐานคนดู
맞아요.
เอ้ยขอโทษครับ
그러니까 사실 뭐 펠리칸 선수가 폼이
แล้วถ้าเขาเห็นโซนซีว่ามีฐานคนดูใช่ป่ะ
굉장히 좀 꾸준하게 좀 이어져 오는 선수긴 했는데 그때 폼이
ไอ้เหี้ยกูว่าเราอาจจะได้สล็อตเหมือนญี่ปุ่นก็ได้นะ
지진이었었거든요.
เว้ย
네, 근데 오늘
แบบขอสักสองสล็อตอะไรเงี้ยนึกออกไหมแชท
거의 뭐 그폼 이상의 움직임을 좀 보여주고 있는 게
เนี่ยแบบไอ้เหี้ยที่ที่ญี่ปุ่นมันได้กันไปเนี่ยญี่ปุ่นมันได้กี่
사실 시그마 러쉬 상태로 에코로 혼자 돌아 들어가서 킬 내라고 하면은
สล็อตวะ Japan ไหน Japan วะ
네.
สองพันยี่สิบสาม เอเปก
그걸 하면 내가 왜 여기 있겠니?
มันของไอ้เหี้ยญี่ปุ่นมันอยู่ไหนวะใคร
<laughs> 뭐 이런 대답이 들어갈 만한 사실
เข้าบ้างวะญี่ปุ่นอะ มากินอะไรกำจิกเพียงครับ
상황인데
와.
와 근데
เฮียบริแคนจัดให้แล้วไม่ใช่
본인이 혼자서도 변수 잘 보고요.
slot machine อะ
심지어 그냥 사이드에서 본인 잡아온 딜러 그냥 잡아먹고 오히려 궁키는 장면도 굉장히 많았고
สล็อต อันนี้ดิเพื่อน สล็อตเนี่ย เนี่ย Japan เนี่ย Japan ได้ตั้งสอง
맞아요.
칼리오스 선수가 옆에서 같이 흔들어준다?
สล็อตเนี่ยมึงดู ดิเนี่ย
그럼 그냥 정면에 가려버립니다.
เนี่ยมึงดูดิเห็นไหมเนี่ย
그러니까 칼리오스 선수 역할도 되게 중요했습니다.
ไอ้เหี้ยแม่งได้สองสล็อต
그러니까 칼리오스가 들어가다 보니까 거기서 펠리칸이 함께 호응을 해주는 그런 연계 플레이가 너무 잘 나오다 보니까 결국 승리까지
เลย เนี่ยโกงๆเลย
아, 가져갈 수 있었던 이소환이었고요.
ไอ้เหี้ย
결국
ส่วนเราเป็น C อ่ะเราเป็น
다시 동점이 됐습니다.
C มันแบบดูดิ
마지막 오 세트만 남겨져 있는데 이 오 세트의 승팀이 결국
ไอ้สัตว์เราได้ สล็อตเดียวดับแดกอยู่แล้ว ดับแดกไม่หยุดแล้วก็มีกันอยู่หลายเว็บนะสล็อตไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่สล็อตอันนั้นเพื่อน
최종 생존팀이 되겠습니다. 과연 마지막에 웃게 된 팀은 누굴까요? 저희는
คนละสล็อต เพื่อน
잠시 후 돌아오겠습니다.
ไม่พอไม่พอดีนวดไปดีแจมครับเพื่อนโอ้ map ห้ามาให้เห็นครับผม map ห้ามาให้เห็นแล้วไอโซฮานกำลังจะเจอโอทู <coughs> แล้วกูจะเชียร์ใครเดียเพิ่งตื่นทำไมตื่นเวลานี้อะเจมมีแข่งเพื่อนทัวร์เกาหลีพี่เป็นกางเกงสีดำที่เป็นกางเกงสีดำตอนนักศึกษาพระอันนั้นอะไรวะอันอันนั้นเรียกอะไรอะสแล็กก่อไม่ใช่หรือว่าใช่ ไอ้เหี้ยอันนี้สแล็กเออสแล็กลุงงี้กูนอนเอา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 แฮมมันรอรอบชิงเหรอครับใช่ครับน้องแฮมรอรอบชิงครับ ไอ้เหี้ยหนึ่งศูนย์ไอ้เจมมีคนล้อมึงเจม สวัสดีครับไอ้โตฟี่สวัสดีครับผม ไอ้เจมมีคนล้อมึงหนึ่งศูนย์เพื่อนมันบอกหมาแดงหนึ่งศูนย์โคตรสว่างเอ้ยข้าวแรงไปข้าว ไอ้ข้าวพิมพ์อะไรขนาดนั้นน่ะ เด็กแมนยูใจเสียหมดเลย ไอ้เหี้ยไอ้บาสุ่มไฟไอ้ข้าวมันพิมพ์มาพวกมึงไม่เห็นหรอ ไอ้เหี้ยมึงมึงไม่เห็นเหรอเนี่ยไอ้ข้าวพิมพ์อ่ะ เนี่ยครับพี่ชายมาเลยครับนิติเนี่ยบามินหมาแดงไม่ได้พี่ไม่ได้หมิ่นมึงเห็นไหมไอ้ข้าวมันพิมพ์มาน่ะ <coughs> เอาดีแกกูคืนมา <laughs> เฮียบัสเลยพูดแต่อยู่คนเดียวไม่ก็ไอ้ข้าวมันพิมพ์มา เฮียจ่าฝูงตอนนี้หนาวเหงามากครับอืมอย่าเซนนอน ก็รู้เขาพิมพ์แต่มึงไม่ต้องอ่านเสียงดังก็ได้อ๋อโทษทีโทษที โอนาน่าพยายามแล้วมึงให้โอกาสโอนาน่าหน่อยเฮีย พี่จะประกาศสถานะกับผู้หญิงคนนั้นตอนไหนครับกูมีนาลีกูคนเดียวสถานะผู้หญิงเฮียอะไรล่ะเดี๋ยวบ้านแตกหมดน้อง